ปิดตำนาน I love you สวัสดีครับ ช่างนัทสักลายสว่างแดนดินจังหวัดสกลนคร มื้อนี้มาพ้อกับงานแก้รอบที่สองครับผมพุ่นละลูกค้าก็ซักไปดนเติบแล้วครับ ตั้งแต่ต้นเดือนพุ่นละเดือนนี้ละ อันนี้เป็นรอบสองประมาณถิ่มไว้ประมาณอาทิตย์หนึ่ง น่าจะซักไปบางประมาณวันที่สองนี่แหละครับอาจจะแม่นถ้าจำบ่ผิดสองหรือสามนี่แหละ ก็เส้นหายเรียบร้อยแล้วครับมื้อนี้ก็ กลับมาก็ ตำกันมื้อนี้ครับมาลงสี รอบที่แล้วนี่ซักไปประมาณ สามชั่วโมง ลงเส้นแล้วก็ลงอัน ไอ้ดำๆตรงดารุมะไว้นะครับถ้าผู้ใดติดตามงานนี้เด้ รอบนี้ก็สิมาเฮ็ดให้มัน คิดว่าสิบ่ไหวครับตู้แต่ว่าลูกค้าอึดครับมื้อนี้หกชั่วโมงรวดเข้าไป ก็ใส่ยาชา หลอดเดียวครับ มันก็สิอยู่ได้ประมาณสามชั่วโมงนี่แหละครับบ่เกินนี้ดอกสามชั่วโมงยาชาน่ะ นอกนั้นก็ไว้ตัวไผตัวมันครับผมก็ โอ้แต่อึดเด้ครับเพราะว่าช่วงช่วงหลังๆสิไปเจอช่วง หลังแขนแหน่ท้องแขนแหน่แล้วก็ช่วงหัวไหล่ครับ เอ่อน้องก็อึดอยู่แล้วครับก็กัดแข้วสู้ซั่นว่าบ่บ่อยากมาดูซั่น <laughs> ก็หกชั่วโมงตึงๆเลยครับมื้อนี้บ่ได้พักกินข้าวบ่ได้พักกินน้ำหยัง ตรงนี้ก็ เอาความลึกผมก็สิใช้น้ำเงินนั่น เฮ็ดมิตินะครับถ้าใส่ดำสีมันจะหมองเนาะ น้ำเงินก็ใส่ลึกได้ครับอันนี้เป็นเทคนิคของผมเนาะถ้าผู้ใดคิดว่า มันมีประโยชน์หรือว่าสามารถใช้ได้ก็ นำไปแก้ไขไอ้นำไปจัดการได้ครับผมเพราะว่าบ่หวงเทคนิคบ่หวงวิชาเลย เพราะว่าตรงตรงลึกนี่สามารถเอาน้ำเงินไป ไปเฮ็ดให้มันลึกได้พวกน้ำเงินหรือว่าม่วงได้ครับผมแต่ถ้าเอาสีดำมานี่สีมันจะหมองตัว ก็ พยายามอย่าเอาสีดำไปใส่กับงานสีครับมาใส่ณตอนนั้นเด้มันจะหมองทันทีเลยเวลาลอกมาบ่เชื่อก็ ลองเบิ่งครับผมถ้าผู้ใดบ่เชื่อเพราะว่าเทคนิคเนี่ย ก็กว่าสิมารู้จักเทคนิคก็ ก็ผ่านมาหลายเนาะครับผมทุกคนต้องมีความผิดพลาดก็มีการผิดพลาดมาพอมันลอกมาแล้วมันหมองครับผม ประมาณนั้นตรงหน่วยตาเนี่ยก็ สีโคมินสีเขียวนี่แหละครับแล้วก็ตรงตาแดงๆก็สีแดง ครับโอ้เก้าชั่วโมงนะครับภาพนี่เพราะว่างานสีก็ต้องใช้เวลาแน่เนาะครับเพราะว่า เป็นหยังงานงานสีมันจั่งช้าคือมันจะมีหลายสีหลายมิติเนาะถ้าเฮ็ดให้มันกลม แล้วก็ จั่งใดล่ะมันเวลาล้างปลายเข็มเปลี่ยนสีนะครับงานหนึ่งมันมีหลายสีนี่ก็มีสีฟ้า สีคูมินสีน้ำเงินสีแดงสีส้มสีเหลืองนะครับเวลาสลับเปลี่ยนสีเนาะ เราต้องล้างปลายเข็มอะนะเพื่อให้สีมันออกให้เบิดเนี่ยมีดำพร้อมด้วยครับมื้อนี้ก็ มันจะเสียเวลาตรงนี้แหละครับอันคำถามเป็นหยังงานสีคือแพงกว่างานเงา เพราะว่าสเต็ปงานมันหลายกว่ากันครับก็เลยเป็นการรายละเอียดหลายกว่าเออก็เลยจบช้ากว่าใช้เวลาหลายกว่าครับงานเท่าเดิมหลังเดิม แต่งานสีกับงานเงาก็คืองานเงาเนี่ยสเต็ปงานจะ หน่อยกว่างานสีเนี่ยสเต็ปงานสิหลายกว่า ก็ถือได้ว่ารายละเอียดมันหลายกว่าล่ะครับเพราะว่าต้องเปลี่ยนสี เปลี่ยนสีเปลี่ยนล้างเปลี่ยนปลายเข็มเนาะครับผม ก็ถ้าสิใช้หลายเข็มก็เหมือนเดิมครับผมเพราะว่าการล้างเปลี่ยนสีเนี่ยก็คือ ส่ำเป็นการล้างปลายเข็มไปในโตครับ อืมประมาณนั้นเหมือนการทำความสะอาดปลายเข็มไปเรื่อยๆทุกครั้งนะครับผม ก็ผู้ใดที่คิดว่าหมู่มี ปัญหาเรื่องรอยสักก็ช่วยแชร์ไปสู่หมู่เบิ่งก็ได้ครับผมเพื่อเพิ่นกำลังหาร้านสัก ก็ปากกาถอดเสื้อบ่ได้อายหมู่จั่งซี้นะ ถอดเสื้อเตะบอล ตึกแหแหน่แล้วก็เล่นสงกรานต์แบบขาดความมั่นใจหยังจั่งซี้ก็ ช่วยแชร์ไปสู่หมู่เบิ่งครับ แล้วก็ผู้เพิ่นหมู่เพิ่นกำลังหัดสักแหน่ก็ แชร์ไปสู่หมู่เบิ่งได้ครับเทคนิคของผมนี่ล่ะก็คือ บอกเบิดครับผมตึงหนังให้มันได้บ่มีหยังดอกเนี่ยเห็นเห็นบ่ครับเนี่ยบ่ต้องกดบ่ต้องหยังเห็นบ่ ฝนถี่ๆครับฝนบ่ต้องฝนไกลครับผมแต่ว่ารอบเครื่องนี่ก็เร็วแล้ว ถ้าฝนเร็วกว่านี้น่ะสีบ่ลงผิวหนังแท้ครับผม <laughs> ก็ให้เวลาอั่นสีมันลงผิวหนังนำหั้นนะประเด็นน่ะ บ่แม่นให้มันสดดอกครับก็คือ ให้สีมันลงผิวหนังประเด็นน่ะบ่แม่นขึ้นอยู่กับสีกับเครื่องดอกครับ เครื่องสีก็มีส่วนมันมีหลายองค์ประกอบครับผมแต่เช็ดรวยแบบนี้ก็ ถือว่าแล้วครับผมเนี่ย อ่าตรงดอกสีเขียวน่ะก็เน้นให้มันทับงานเก่าหั้นนะปกติมันเป็นสีแดงมานำงานผมก็ให้มันทับงานเก่าแหน่หั้นนะ เดี๋ยวมื้ออื่นก็เจอกับหน้าเกชานางสวยๆครับผมเดี๋ยวมาลงต่อเติมแบ็คกราวด์ เดี๋ยวก็เจอกันเก้าโมงเช้าครับมื้ออื่นสำหรับมื้อนี้ก็ สวัสดีครับ